มาข้อต่อไปข้อร้องเรียนหมอหมอมีกลิ่นตัวหมอมีกลิ่นปาก
หมอก็ควรจะจัดการตัวเองแหละก็รู้ว่างานยุ่งแต่ว่าอาบน้ำมั่ง
ควรจะดูแลตัวเอง อืม ก็ต้องดูแลความสะอาดของตัวเองเนาะถ้าสมมติแบบเราไปกินส้มตำมาอาจจะต้องล้างปากให้ดีอันนี้ยังเห็นด้วยว่าก็เป็นข้อร้องเรียนที่ดูน่าสนใจทีนี้มือเหม็นบุหรี่
ก็ไม่ควรเหมือนกัน
ไม่ควรไม่ควรอ่ะเห็นด้วยเพราะว่ามันเป็นบุคลิกที่ไม่ดีถ้าเป็นไปได้อะสมมติว่าคุณจะสูบที่ไหนก็แล้วแต่แต่ว่าในโรงพยาบาลก็อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่เป็นหน้าที่การงานเราอะเนาะอาจจะไม่เหมาะจริงๆเสื้อกาวเหม็นอับก็ควรซักบ้าง
เออ
อันนี้ก็จริงอ่ะก็ควรซักบ้างแต่ว่าจริงๆเสื้อกาวมันเป็นเสื้อที่ปกติแล้วหมอเราจะไม่ได้มีแบบเปลี่ยนวันต่อวันแต่ว่าถ้ามันนานเกินไปแบบเป็นสัปดาห์มันก็คงเหม็นแล้วถัดไปหมอใช้น้ำหอมราคาถูก
หมอใช้น้ำหอมราคาถูกเนี่ยทำให้ผ่าตัดคนไข้ได้ไม่ดีหรอ
เราพอพูดถึงประเด็นน้ำหอมเรารู้สึกว่าถ้าใช้แบบที่ฉุนจนคนไข้รู้สึกว่าแบบมันรบกวนรู้สึกไม่ดีอันนี้พอเข้าใจแต่ใช้น้ำหอมราคาถูกนี่มึงเกลียดนี่ทำไมอ่ะบางคนชอบน้ำหอมไม่เหมือนกันฉะนั้นอ่ะสมมติผมใช้น้ำหอมกลิ่นนึงคุณไม่ชอบอันนี้อาจจะได้แต่ถ้าใส่มาจนฟุ้งจนแบบอยู่ไม่ได้อันนี้ก็คงไม่เหมาะอาจจะต้องหาดูความเหมาะสมเหมือนกันอย่างนี้ถ้าไม่ใส่เลยก็จะโดนเรื่องกลิ่นตัวนะ <laughs> โอ๊ยยากจริงเว้ย